บันทึกการตัดสินใจเคลื่อนไหวครั้งยิ่งใหญ่บันทึกการตัดสินใจเคลื่อนไหวยิ่งใหญ่มีการพูดคุยถึงการเคลื่อนไหวของ ลีอย่างรุนแรงและยาวนานจนเขาเริ่มหมดความอดทนหลังโต้หลังโต้เถียงกันหลายวันแล้วลีจึงประกาศอย่างจริงจังว่าท่านประธานเขาเราได้พูดคุยประเด็นนี้กันมาหลายวันแล้วมันเป็นหนทางเดียวของเราและจะรอกันไปอีกทำไมทำไมยังต้องปรึกษาหารือกันอีกมากำหนดวันเริ่มต้นแห่งสาธารณ รัฐอเมริกันกันเถอะให้ประเทศเราลุกขึ้นไม่มีท้อแท้สิ้นหวังมีแต่ชัยชนะแต่เพื่อสถา สถาปนาสันติภาพและ กฎหมายของเราก่อนที่บัญญัติของเขาจะได้รับการลงคะแนนให้ในที่สุดลีก็ถูกเรียกกลับเวอร์จิเนียเนื่องจากในครอบครัวป่วยหนักแต่ก่อนจะจากไปเขาฝากงานสำคัญไว้ในมือของเพื่อนคือโทมัสเจฟเฟอร์สัน ซึ่งสัญญาว่าจะต่อสู้จนเหตุ จึงเป็นผลสำเร็จไม่นานหลังจากนั้นประธานสภาแฮนค็อกก็ได้แต่งตั้งเจฟเฟอร์สันเป็นประธานคณะกรรมการ ยกร่างคำประกาศอิสรภาพคณะกรรมการทำงานด้วยความยากลำบาก จนได้รับการรับรองเอกสารชิ้นหนึ่งจากสภาซึ่งทุกคนร่วมลงนามเป็นลายลักษณ์อักษรแห่งความตายเนื่องจาก กลุ่มอาณานิคมน่าจะพ่ายแพ้กับการต่อสู้กับอังกฤษอย่างแน่นอนเอกสารถูกยกร่างขึ้น และในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนมีการอ่านสารในสภาและต้องใช้เวลาพิจารณาต่อ อีกหลายวันจวบจนถึงวันที่ สี่ กรกฎาคม พ.ศ. หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก โทมัส เจฟเฟอร์สัน ได้ยืนยืนต่อหน้าที่ประชุมและอ่านร่างการตัดสินใจด้วยความกะด้วยความห้าวหาญเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมนุษยชาติการสร้างชาติใหม่เราจึงมีความจำเป็นจะต้องยุติความสัมพันธ์ทางการเมืองที่ช่วง เชื่อมโยงกับชาติอื่นรวมไปถึงการยอมรับพลวัต พลวัตแห่งโลกที่กำลังเปลี่ยนไปกฎธรรมชาติและพระเจ้าเท่านั้นที่จะให้สิทธิแห่งการแยกตัวและความเท่าเทียมกันการยอมรับนับถือความคิดเห็นของมนุษยชาติทำให้เราจำเป็นจะต้อง ประกาศเหตุปัจจัยที่ต้องผลักดันพวกเขาให้ออกไปเมื่อเจฟเฟอร์สันอ่าน สารจบดังนั้นก็ได้รับการคาดลงคาดคะเนยอมรับและเซ็นชื่อโดยคน ห้าสิบหก คนทุกคนเดิมพันชีวิตด้วยการตัดสินใจเขียนชื่อลงไปในเอกสารนั้นการตัดสินใจนั้นนำไปสู่การคงอยู่ของชาติใหม่ชาติหนึ่งและลงเอยด้วยการตัดสินใจอันนำสิทธิประโยชน์มาสู่มวลมนุษยชาติตลอดไปจากวิเคราะห์เหตุการณ์ซึ่งนำไปสู่การประกาศอิสรภาพยืนยันว่าประเทศซึ่งปัจจุบันได้รับการยอมรับนับถือและมี อิทธิพลต่อประเทศต่างๆทั่วโลกทั่วโลกนั้นได้ถือกำเนิดจากการตัดสินใจทั้ง ที่สร้างสรรค์โดยทีมงานระดมความคิดทั้ง ห้าสิบหก คนจงตระหนักในความจริงว่าที่ว่าการตัดสินใจของพวกเขาช่วยประกันความสำเร็จแก่ กองทัพของวอชิงตันเนื่องจากจิตวิญญาณแห่งการตัดสินใจนั้นคือหัวใจของเหล่าทหารที่ร่วมต่อสู้กับเขาทุกคนและยังให้พลังใจให้ต่อสู้โดยลืมคำว่าความพ่ายแพ้จงตระหนักไว้ด้วยว่าพลังที่ สร้างอิสรภาพให้แก่ชาติ เป็นพลังเดียวกันกับที่เราทุกคนต้องใช้ในการกำหนดชะตาชีวิตตัวเอง พลังนี้ถูกสร้างมาจากหลักการที่ได้อธิบายไว้ในหนังสือเล่มนี้แล้วมันยากที่มันยากเลยที่จะค้นพบหลักการที่ใช้ในการ ประกาศอิสรภาพอย่างน้อยหกประการอันได้แก่ปณิธาน การตัดสินใจ ศรัทธา ความมุ่งมั่น การระดมความคิด และการ วางแผนการ